สวัสดีครับ ชื่อว่าจั่งใดน้อ
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านค่ะ ชื่อพิศมัยค่ะ อนุญาตให้กลุ่มปัญญาวิมุตตินำภาพเสียงออกเผยแผ่ได้ค่ะ
พอสิเล่าเส้นทางก่อนมาพบแก่นธรรมพระอาจารย์ได้บ่ครับ
สิมาเล่าถึงเส้นทางในการปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ ก่อนที่สิมาพ้อกับธรรมะพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม ก็ได้ปฏิบัติมาหลายรูปแบบค่ะ เอากายนี่แหละไปปฏิบัติ ขึ้นเขาขึ้นป่า แต่ก็ยังทุกข์อยู่คือเก่า ปฏิบัติมา 7-8 ปี เฮ็ดมาหลายรูปแบบค่ะ ทุกข์คือเก่าค่ะ
มีพุทธภาวะโค้งแบบใดน้อครับ
จนมื้อหนึ่งหมู่ได้ส่งธรรมะพระอาจารย์มาให้ฟัง น้อมตามเสียงธรรมพระอาจารย์ จิตเกาะเสียงธรรมพระอาจารย์ จิตหลุดพัวค่ะ เห็นถึงความบ่มีโตมีตน เฮาอยู่ไสบัดนี้ โอ้ การฟังธรรมเป็นเหตุให้ได้แจ้งในธรรมมีอีหลี เสียงให้ค่ากับทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ย โง่หลาย เห็นความโง่ของเจ้าของ นั่งไห้ หาโตหาตนก็บ่พ้อบัดนี้ โอ้ ที่คิดว่าทุกข์ก่อนเนี่ยนั่นนะ ที่ว่าทุกข์นะ ทุกข์เพราะคิดเอา ทุกข์ว่าความคิดนี่เป็นเฮา ทุกข์เพราะยึด ยึดว่ามีเฮาเป็นผู้ทุกข์ พระอาจารย์เพิ่นมาชี้ให้เห็นว่า ความรู้สึกนึกคิด อารมณ์มโนภาพอาการฮู้นั่น เขาเกิดเองดับเอง มันบ่มีเฮา จิตแค่อาศัยนามธาตุในการเฮียนฮู้ มันบ่มีอีหยังเป็นของของเฮาเลย พี่น้องเอ๋ย
สาธุครับ เมื่อรู้แจ้งแก่นธรรมแล้ว ชีวิตเปลี่ยนจั่งใดครับ
พอฮู้แจ้งแล้วการใช้ชีวิตง่ายเบาสำบาย ความคิดมันก็คิดคือเก่าหั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเฮาบ่เข้าไปถือครองในอาการใดๆ นะ เฮาเห็นแล้วว่ามันบ่มีเฮาในกระบวนการใดๆ เลยนะ ค่ะ มันก็เลยใช้ชีวิตเบาสำบาย มาเด้อค่ะ เข้ามาฟัง มันเป็นสิ่งที่ต้องฟังค่ะ บ่ต้องลังเลสงสัย ฟังแล้วจบกิจแน่นอนค่ะ บ่เกิดค่ะ บ่เกิดล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ